ส่องเรือนหอชิน ชินวุฒและลิลลี่ใกล้เสร็จแล้วสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ สวยงามสุดๆ เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมามากกว่า เก้า ปีแล้วสำหรับคู่รักของนักร้องหนุ่มชิน ชินวุฒกับแฟนสาวลิลลี่ภัณฑิลานะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้วางแผนเรื่องอนาคตใช้ชีวิตคู่โดยมีแพลนวิวาห์ปีหน้าแล้วค่ะและล่าสุดก็ได้ควงแขนชิน ชินวุฒไปดูเรือนหอที่สร้างไว้นะคะ ออกแบบมาเป็นรูปเป็นร่างอีกทั้งยังเริ่มตกแต่งภายในใกล้จะเสร็จเรียบร้อยเต็มทีแล้วค่ะ พร้อมกับทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าบ้านของเราใกล้เข้ามาทุกทีตื่นเต้นจัง งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์กันให้อย่างรัวๆ อีกทั้งยังชื่นชมในความสวยงามอลังการของเรือนหอกันสนั่นเพราะทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างลงตัวและน่าอยู่สุดๆเลยจ้า ค่ะก็ขนาดยังไม่เสร็จสิ้นดีเท่าไหร่นะคะ ก็ดูสวยงามอลังการใหญ่โตมากจริงๆค่ะ แบบนี้เรียกว่าสมกับการรอคอย สมกับการที่รักกันมาเกือบเก้าปีค่ะ เราไปชมภาพสวยๆของเขาทั้งสองกันเลยนะคะ